สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงแล้วบ่ายค่ะ เดือ หมาน้อยแล้ว ตื่นแล้ว พี่ๆมาพี่สาวมา กับเพื่อนมา <laughs> หรือเพื่อนต้นตาลมา พี่เหมียว เดี๋ยวพี่เปิดประตูฮะ <laughs> วิ่งมาเลย อะโนมา ตับพี่ให้ตับ พี่มีตับอยู่ อะโนมานี่ มาต้นตาล ต้นตาลมาแล้วเนาะ สวัสดีวาเลนไทน์เมื่อวานไม่มากันเลยฝนตก นะกินชามโน้นเหรอชามนี้มีตับนะหนู ตาล แม่เหมียวบอกลูกดิ ไป <laughs> เมื่อวานไม่มากันเลยฝนตกกัน แสบแสบดีใจพี่สาวมา พี่สาวมาหาดีใจดีใจ พี่สาวพาเพื่อนมาด้วยพาลูกชายต้นตาลสุดหล่อมาตาล ตาลครับ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะดีใจอ่ะพี่สาวมาเฮ้เฮ้ พี่เหมียวไปไหนอ่ะพี่เหมียว นี่ไงของหนูชามอยู่นี่หนูเหมียวอึ๊บ อึ๊บ เอ้ยอันนี้หันให้ถูกชาม โอ้ย <laughs> นี่ก็มือของเรานะคะ ส้มตำหมดแล้ว ปูปลาร้าตูดย่างตับย่างค่ะ เที่ยง พี่เหมียว พี่เหมียวมา อ้อนอะไรพี่อ่ะ อ้อนอะไร ดมอะไร ดีใจเพื่อนมาฮะเคียวเพชรเพื่อนหนูมาพี่ต้นเพื่อนต้นตาลมา <laughs> รักจุงต้นตาลน้อยหนูมานี่ดิอ่ะเข้ามา อ่ะออกไปอึ๊บนี่อึ๊บกินหน้าบ้านอึ๊บโอ้ยอย่าสุดเอื้อม ไปไหนกัน นั่งทักแถวไปไหนนะ ฮะ เนี่ยกินมากินมากิน แล้ว แล้วเนาะ ไปไหนกัน พากันเดินไปไหนล่ะ ระวังรถนะ พี่เหมียวกินข้าวไป พี่เหมียวกินข้าวไปหนู หนูไม่หิวไง ต้นตาลไปไหนอ่ะ ไปไหนกันวะไปดูดิ ชักแถวกันไปไหนอ่ะ ตามเพื่อนไปไหนอะหนู ไม่ต้องไปเลย เปื้อน เอ้ยมันแย่มันแย่ เพื่อนไปนู่น น้องของพี่หลงพี่เตี้ยเขา เป็นปลานิลทอดนะคะ กับโครงไก่ย่างที่เราสับไป <laughs> ไปหนู <laughs> เดี๋ยวเปื้อนฮะเดี๋ยวเปื้อน อยู่กับพี่เหมียวเนี่ยแหละ เพื่อนไปโน่นก็หนูก็อยู่นี่แหละกับพี่เหมียว ไม่ต้องตามเพื่อนไป ไม่ต้องตามเพื่อนไปนะ ต้องไปหรอก เนี่ยเพื่อนมาดีใจ ไม่ต้องวิ่งเลย <laughs> จะเที่ยวอย่างเดียวเขาได้ออกก็เที่ยวอย่างเดียว นี่ไงอยู่กับพี่เหมียวนี่ไง ดีใจน้องใส่เสื้อสีชมพูวันแววเลยหนุ่มน้อยเรา ของขวัญวันทำหมัน น้องรัก ค่ะก็พามาดูเด็กๆค่ะ พี่เหมียวพาพี่ต้นตาลมาด้วย อุ้ย แสบนี่ลงจ้องจะคุกขี้ดินอย่างเดียว อยู่นี้แหละ อยู่เนี่ย อยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละ เดี๋ยวไม่ต้องออกไป นั่งอยู่นี้หนูกินอันนี้ก็ได้ เออหนูกินอันนี้แหละ ไม่ต้องไป อันนี้ก็จ้องจะเที่ยวอย่างเดียวเลย ดูเข้า โอเคค่ะ ก็พามาดูเด็กๆมากินข้าวกันนะคะ แสบนะ เดี๋ยวเอาชามเข้ามาก่อน ตัวแสบเราก็อยากจะไปเล่นข้างนอก แต่เราไม่อยากอาบน้ำให้อีก ปิดเลย ปิดเลย ให้อยู่กับข้างใน หนูเป็นไง เปื้อนไหมอะ ตัวเองก็รักสะอาดอยู่เนี่ย ก็ออกไปย้ำขี้โคลน นี่ก็ต้องไปล้างเท้า โน่นหลักฐานหนูยังเก็บไม่หมดนะ โอเคค่ะพามาดูหมาน้อยกับดีใจเนาะเพื่อนๆพี่ๆมา ค่ะเที่ยงๆบ๊ายบายนะคะ เด็กๆมากัน ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องเมนูแมว ช่องเคเพด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ หมา แอบดูหมา แอบส่องหมา หมาขี้